ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามานะครับจัดอันดับนะเลขคู่นะฮะรหัส ATM เบอร์โทรศัพท์นะครับนะที่มีเบอร์พวกเนี้ยนะครับติดกันนะ ก็จะเป็นเบอร์ที่ส่งผลเนี่ยให้เราเนี่ยไม่ค่อยจะเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับนะการงานการเงินอะไรมีปัญหาถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ควรใช้เลยนะฮะถ้ามีความเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับเอาละเดี๋ยวผมมาจัดให้เลยนะครับ อันดับที่10นะครับนะก็คือเลขนะครับ6 7 หรือ 7 6นะครับนะเลขนี้เนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการเงินความรักนะครับนะส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์ฮะนะครับแปลว่าโทษทุกข์นะครับเมื่อความรักหรือการเงินมาเจอกับโทษทุกข์ก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยมักที่จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินหมุนเงินหมุนไปหมุนมาจนเป็นหนี้สินท่วมตัวนะฮะจนหมดเนื้อหมดตัวถ้าท่านใดนะครับใช้เบอร์นี้ก็ให้ระวังเรื่องสิ่งพวกนี้ นะครับนะ ให้ระวังจงหนักเลยนะครับถือว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยที่จะนะครับให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะครับนะเอาละนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะอันดับที่9นะครับนะนั่นก็คือนะฮะ เลข 48นะครับหรือ 84 นั่นเองนะครับเบอร์นี้เนี่ยนะฮะเราต้องรู้ก่อนดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการค้าเทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับส่วนพระราหูเองเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวลุ่มหลงนะครับไหวพริบปฏิภาณนะครับพอมารวมตัวเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าชะตามักที่จะเจอคนเจ้าเล่ห์นะครับหลอกลวงพูดไม่เป็นสัญญานะครับทำอะไรเนี่ยต้องอยู่ในแบบคุณต้องระมัดระวังอ่ะเหมือนคุณทำธุรกิจการค้านะครับกับคนที่แบบพร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณตลอดอ่ะคือคำพูดคำจานี่คือหาความจริงใจลำบากมากนะเลยส่งผลนะครับให้คุณเนี่ยอาจจะล้มละลายได้เลยนะเบอร์นี้นะครับนะเบอร์48นั่นเองยังไงต้องระมัดระวังนะครับนะท่านใดใช้เบอร์นี้นะครับเอาละต่อไป นะ อันดับที่8นะครับนะ ก็คือเบอร์นะครับ38หรือ83อย่างที่เรารู้กันนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวบาปพระเคราะห์เป็นในเรื่องของความรุนแรงนะฮะข้อดีคือเป็นคนที่ขยันนะขยัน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 มากนะฮะแต่พอไปเจอดาวพระราหูเนี่ยกลายเป็นว่าดาวขยันไปเจอกับดาวลุ่มหลงนะครับนะบางทีเนี่ยตัวเราเองขยันหาเงินหาทองนะครับนะหาเท่าไหร่ หาเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่พอนะฮะด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นดาวคู่ธาตุลมเนี่ยนะเวลาให้ผลเนี่ยให้ผลค่อนข้างที่จะรุนแรงโอเคเวลาขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะแต่เวลาลงนี่คือลงแบบไม่เป็นชิ้นดีเลยนะครับนะก็ต้องระมัดระวังฮะและดาวคู่นี้นะเป็นดาวค่อนข้างที่จะเป็นดาวบาปพระเคราะห์ฮะนะครับก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะเบอร์นี้ก็ไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะครับนะเอาละต่อไป นะอันดับที่7นะครับก็คือเลข37นะครับ หรือ73นะคือเบอร์นี้เป็นเบอร์อุบัติเหตุหนักเบอร์หนึ่งเลยเป็นดาวที่แบบเป็นศัตรูกันนี่คือหนักหนาสาหัสมากดาวพระอังคารกล้าแรงแข็งขยันดาวพระเสาร์โทษทุกข์นะฮะนั่นหมายถึงว่ายิ่งคุณขยันยิ่งคุณกล้ายิ่งคุณโอ้โหเนี่ยนะแล้วขาดสติรอบคอบเนี่ยมักที่จะเจอในเรื่องของบาปเคราะห์กรรมนะฮะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโอ้โหสารพัดสารเพซึ่งเป็นดาวที่แบบอันตรายมากๆเลยเบอร์นี้นะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะและเป็นหนึ่งในเบอร์ที่เกิดอุบัติเหตุหนักมากๆนะยังไงก็นะฮะต้องระมัดระวังไว้เลยนะครับนะคือพูดง่ายๆว่าขยันขยันจนจนนะครับนะก็เรียกว่าประมาณว่าแบบหาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคือนิยามคำว่าขยันนะครับแต่พอมันไปเจอโทษทุกข์มันคือขยันแล้วมันเจออุปสรรคขยันแล้วเจออุปสรรคเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะเอาละต่อไป อันดับที่6นะครับ ก็คือเลข28นะ หรือ82นะครับดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่อ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้วและเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของการเอาอกเอาใจเป็นเรื่องของการต้องการคนดูแลเอาใจใส่ดาวพระราหูเป็นดาวมัวเมาเป็นดาวลุ่มหลงแล้วถ้าเกิดผู้หญิงใช้เบอร์นี้ด้วยแล้วก็นะฮะไม่ค่อยจะให้คุณกับดวงชะตาเลยนะครับนะใช้เบอร์นี้มักที่จะถูกคนหลอกนะยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงสวยเนี่ยยิ่งโดนหลอกเยอะนะครับนะหลอกให้รักหลอกให้หลงนะแต่หลอกในลักษณะแบบว่าเหมือนเขาเอาผลประโยชน์มาล่อนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณเหมือนกับ ใช้เงินใช้ทองอะไรมาล่อทำให้เราเนี่ยลุ่มหลงนะพอเราลุ่มหลงแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเรานะครับนะก็ต้องบอกว่าเบอร์เนี้ยเวลารักใครหรือชอบใครเนี่ยบางครั้งทุ่มสุดตัวก็มีเหมือนกันนะและเป็นเบอร์แห่งเครดิตเป็นเบอร์แห่งหนี้สินเพราะเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลนะบางทีเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเพราะคำหวานแท้ๆเลยอ่ะนะบางทีแบบ โดนคนหลอกอย่างเงี้ยนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราเองจะเต็มใจไม่เต็มใจสุดท้ายก็ต้องหาไปให้เขาเนี่ยซึ่งเบอร์เนี้ยไม่ค่อยให้คุณเลยบอกได้เลยนะฮะถึงแม้จะเป็นคู่สมพลก็เถอะนะไม่ค่อยให้คุณเลยนะ เอาละต่อไป อันดับที่5นะครับก็คือเลขนะครับ27นะครับ72คือเลขนี้ก็ต้องบอกว่านะดาวพระจันทร์ก็เป็นดาวในเรื่องของความรู้สึกนะอ่อนไหวเรื่องของอารมณ์พระเสาร์นี่แปลว่าโทษทุกข์เป็นดาวบาปพระเคราะห์นั่นหมายถึงว่าคนที่ใช้อยู่นะครับเบอร์นี้นะครับจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของความทุกข์ ทุกข์ทรมานนะมีแต่ความเสียอกเสียใจนะถ้าเป็นหนี้ก็หนี้ท่วมตัวเราเป็นหนี้แล้วก็ โอกาสที่จะหาเงินหรือตั้งตัวคืนเนี่ยยากมากๆนะแล้วก็ดาวเนี่ยเป็นดาวที่คิดมากเป็นดาวที่วิตกกังวลและคนที่ใช้ตรงนี้ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอเนี่ยมักที่จะคิดฟุ้งซ่านทำให้ตัวเองเนี่ยคิดในทัศนคติที่แง่ลบนะทางที่ดีถ้าใครใช้เบอร์นี้เนี่ยนะออกจากกองทุกข์ยากอะนะพยายามเลี่ยงนะครับนะเอาละต่อไป นะครับอันดับที่4นะครับก็คือดาว พระอาทิตย์กับพระราหูก็คือเลข18นั่นเองคือเลขนี้เขาเรียกเป็นเลขของความอิจฉาริษยาถูกกลั่นแกล้งถูก คือพูดยังไงว่ามีแต่ปัญหาเข้ามามากมายเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำดีไม่ดีเนี่ยคือเหมือนคนจ้องที่จะใส่ร้ายป้ายสีทำร้ายนะคุณอยู่ดีๆเขาก็หาข้อหาให้คุณแบบจากพระกลายเป็นมารได้เลยอ่ะนะครับนะก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะแล้วก็มักที่จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งนะถ้าใครที่อยู่ภายใต้อิทธิพลนะครับนะของเลข1นะ8เนี่ยฮะยังไงถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับต่อไป นะครับอันดับที่3นะ1 7นะครับ7 1นะครับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟ นะเขาเรียกไฟลุกโชติชัตวานะครับเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับส่วนดาวพระเสาร์ในเรื่องของโทษทุกข์นะทุกข์ทรมานและเป็นไฟสุมขอนนะครับคนที่ใช้เลขนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายแล้วก็เป็นคนที่ถือตัวถือตนถือยศถือศักดิ์นะครับนะก็ต้องบอกว่าใครที่อยู่ภายใต้อิทธิพลตรงนี้มักที่จะเจอเรื่องร้อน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 อกร้อนใจเขาเรียกว่าใครใช้เนี่ยนะเขาเรียกว่าจนอย่างยั่งยืนเลยต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะฮะนะต้องระมัดระวังเลยเป็นคู่ธาตุไฟทำให้อารมณ์เราเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ เสถียรสักเท่าไหร่นะแล้วจะค่อนข้างจะมีอีโก้เยอะนะใครพูดอะไรก็ไม่ฟังถ้าเราเชื่ออะไรแล้วเราก็ ยากมากนะครับนะต้องเป็นคือเรียกเป็นเลขที่แรงนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลยนะครับนะเอาละต่อไป อันดับที่2นะครับ อันดับที่2ก็คือเลข 88นะฮะ88เนี่ยเป็นเลขเกี่ยวเรื่องของความมัวเมาลุ่มหลงถ้าลองไปอยู่ของคนที่ติดการพนันหรือลุ่มหลงอะไรง่ายๆนะครับผมบอกได้เลยนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์แห่งความเสี่ยงโดยแท้จริงเลยนะครับเวลาขึ้น ก็ขึ้นสุดนะคุณอาจจะหูแบบรวยเป้งป้างขึ้นมาเลยนะแต่เวลาลงนี่คือลงแบบแทบจมธรณีเลยนะ เป็นถือว่าเป็นเบอร์ที่เกี่ยวเรื่องของความลุ่มหลงมากนะครับนะอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าใครใช้เบอร์นี้เนี่ยจะต้องมีสติมากๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่อันตรายมากๆนะครับเอาละต่อไปอันดับที่1นะครับอภิมหาจนก็คือเลขนะครับพระเสาร์ก็คือเลข7กับพระราหูนะครับเลข8คือคู่นี้นะเขาเรียกเป็นคู่มิตรใหญ่เลยแต่มิตรในลักษณะแบบว่า คือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับเวลาทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะพากันไปลง ทำสิ่งไม่ดีส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ที่เกิดกับผู้ที่มีอิทธิพลมากๆนะส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้เป็นเบอร์มังกรจบด้วย7 8 9ส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีอำนาจหรือบารมีเนี่ยนะหรือใจไม่ถึงพอเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณควรที่จะเลี่ยงเบอร์อันตรายอย่างนี้มากๆเลยนะครับนะเพราะเบอร์นี้ส่วนใหญ่เป็นเบอร์ของผู้ที่มีอิทธิพลแล้วคนที่มีอิทธิพลเนี่ยเขาจะมีสภาวะจิตใจค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะเถอะนะครับนะเพราะเป็น เขาเรียกว่าเบอร์เขาเรียกว่าอภิมหาแบบ ขุนโจรอ่ะนะเพราะดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวเทพเจ้าบาปพระเคราะห์นะแล้วเหมือนกับ อะไรผู้มีอิทธิพลมารวมตัวกันก็มักที่จะทำเรื่องราวที่มันใหญ่โตได้ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันมันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มหาศาลเลยนะฮะถ้าเราเป็นคนปุถุชนธรรมดาเนี่ยเบอร์นี้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับนะแล้วก็ยังมีอีกนะหลายเบอร์อย่างเช่นเบอร์3113พวกนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่แรงเขาเรียกว่าเป็นเลขอุบัติเหตุหนักๆเหมือนกันนะครับนะก็เป็นเลขที่อันตรายเหมือนกันนะครับนะเอาละนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับนะกับผู้ที่รับ เข้ามาฟังนะครับอันเนี้ยเบอร์เนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ เป็นการจับคู่กันในเบอร์โทรศัพท์นะ เบอร์ตั้งรหัส ATM นะครับทะเบียนรถถ้ามีเบอร์พวกนี้อยู่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะเอาละนะผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ